เราจะต้อง
ปลา
ทำเคสเนี้ยให้มันเป็นเคสแบบ
ดองจีจี้ป่นไข่
ให้ให้ให้หลาบจำกับคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าคุณขับรถโดยประมาทโดยที่คุณไม่ได้สนใจว่า
คือเราอะไม่ได้ซื้อเขานะ แต่ว่า ทำตามที่เขารีวิว
คือ อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเขายังไม่เคยโดนบทลงโทษที่
แต่สูตรก็อาจจะแบบ ไม่เป๊ะแต่ว่าสีอะ
ที่แบบ
สีมันก็ได้อยู่นะ
หนักๆรุนแรงแต่ครั้งเนี้ยเขาจะโดนรุนแรงเขาก็จะถูก
เนี่ยค่ะสั้นๆแล้วกันวันนี้เราคุยกับพี่สุเทพคนขับรถเมล์เขาบอกว่าปกติจะขับแบบเครื่องยนต์ปกติ
เดี๋ยว เอากางออกแป๊บนึง
เพิ่งเปลี่ยนเครื่องยนต์ไฟฟ้าได้ไม่ถึงหนึ่งปี
กิน
ก่อนที่พ่อ
ไม่รู้จะอร่อยไหม
กับแม่จะมาเจออีกทีหนึ่งคือคนเลยที่เกี่ยวข้องว่าเด็กเด็กสิบสองขวบเนี่ยที่ชวนน้องน้ำตาลไปเล่นที่สระบ่อน้ำหลัง วัดเนี่ยเป็นใครกันแน่ยังตามหาตัวกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงพื้นที่ไปที่
ผักชีลาว
หลังวัดเขาตาโปนอีกรอบหนึ่งเพราะก็อยากจะถามหาความจริงเหมือนกันว่าเด็กคนนี้เป็นใครมีจริงไหม
หนังมันแบบ
วันนี้เราไปถึงบริเวณเป็นศาลาวัดที่เขาจัดงานแล้วแม่เขาอยู่และเป็นจุดที่น้องน้ำตาลเล่นอยู่กับกลุ่มเด็กๆในวัด
หนังมัน แข็งแข็ง ลอกได้ รสชาติดีนะ
ก่อนจะเดินผ่านตรงนี้คล้ายกับสวนยางพาราเนี่ยนะครับ
ไม่รู้ว่าเหมือนอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่เหมือนปลาส้มอ่ะ
เดินตัดออกมาไปตรงบริเวณสระน้ำห่างจากวัดเนี่ยประมาณครึ่ง
โหได้ขั้นไหมฮะ
รสชาติมันจะแบบ
กิโล ซึ่งเอาจริงกล้องวงจรปิดมันไม่มีหรอกตรงนี้เพราะเป็นป่ายางทั้งนั้นคือวันนี้เนี่ยนะฮะพันตำรวจเอกนิพนธ์คงเกียรติก้องผู้กำกับสภ.เมืองตราดบอกว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบวัด
มันจะเป็นฟิ
ไม่เจอ
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ
เด็กต้องสงสัย
เค็มๆ
ตามคำให้การของ ก่อนหน้านี้ที่เออที่น้องบีเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีเด็กอายุประมาณสิบสองสามใส่เสื้อสีดำมาพาน้องน้ำตาลกระชากแขนไปบริเวณสระน้ำ คือตรวจสอบแล้วก็ไม่เจอนะเพราะน้องน้ำตาลเองมักจะอยู่กับพี่สาวห้าขวบตลอดเวลา
แบบ มันอร่อยแปลกๆ
คือมันเป็นไปได้ไหมว่าน้ำตาลมาเดินตรงนี้ กับพี่สาวเพราะพื้นที่บริเวณนี้เขาลาดเอียง และจากการเอาคลิปวงจรปิดมาดูเนี่ยน้อง มันก็ไม่ใช่จะเดินไปไม่ได้
แต่สูตรก็ไม่ได้เป๊ะตามเขานะ แต่ไม่เหม็นคาวนะ
สอบถาม
ขนาดทำแบบ
ผลตรวจ ชันสูตรก็
มั่วๆไป
ไม่พบร่องรอยการทำร้าย
ทำตามเขามันมีหลายช่องเนาะบางช่องก็เกลือสองช้อนอะไรสองช้อนแล้วก็
แต่ว่า
ไม่รู้
ถ้าเขาเกิด
<laughs> อุ้ย รสชาติดีนะ
สงสัย การก็เกิดเป็น ว่า
อืม พอมันกินแก้มกับ
อ่อนเอียง
หอมแดงอะ
แต่ดูจากการเดินของเด็ก
กับมันอะ
เขาเขาเขามีศักยภาพที่ไปได้อะพูดง่ายๆไปได้
มันอร่อย
ถึงจะดูว่าไกลก็ ไปได้เพราะการรักษาเนี่ย
ตอนแรกก็คิดว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แต่เนื้อแน่นอะ
คุณผู้ชมคะคำถาม
คือเนื้อปลาถือว่าแน่นเลยแบบนี้ลอกออกนะจ๊ะ
คือจากวัดไปถึงสระน้ำครึ่งกิโล
ลงไปเรื่อยๆลาดเอียงลงไปสู่บริเวณสระน้ำมันก็ไม่ใช่
ลอกหนังออก
อยู่ดีๆเด็กจะเดินดุ่มๆไปแล้วไปตกน้ำตายทำไมหรือว่ามีใครสิบสองปีที่ปรากฏอยู่ในกล้องกับน้องเนี่ยเป็น
มันหอมอะ หอมจากไอ้เครื่องพวกที่ใส่อะ
ช่วงสุดท้ายวันนี้เห็นบอกว่าเราไปเจอกับยายของเด็กที่ผ่านมาน้องแม้ว่าจะอายุสิบสองปีแต่คุณยายบอกว่าหลานก็เป็นโรคสมาธิสั้นนะคะวันนี้ถามหลานแล้วหลานก็ออกจากวัดมาแล้วก็เดินกลับบ้านมาคนเดียวยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรให้เด็กสองขวบเนี่ยตกน้ำแน่นอนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้ใส่เป็น น้ำมันมะพร้าวแทนนะทุกคนไม่มีน้ำมัน ดอกทานตะวันใช่ไหม มันก็จะมีความหอมๆ
ว่าใครไปไหนมาไหนก็ไม่รู้
อยู่บ้านกับใครบ้างครับคุณยาย
วันนั้นก็อยู่กับหลานนี่แหละ ไปจริงแต่ว่ามันมามันมาคนเดียว นะมันมานานแล้วมันมาตั้งอาบน้ำอาบอะไรเสร็จอ่ะมันก็ ก็ไม่รู้ คนไปบ่ายนั่นแหละ ไม่เชื่อไอ้นี่ก็ทำเฉยไม่ไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะ
เรื่องด้วย
นี่พ่อก็พูดเมื่อวานเนี่ยถึงรู้ว่าฉันไม่รู้เรื่องอ่ะว่าใครเป็นอะไรไม่รู้ ค่ะ ก็บ่อนั้นก็บ่อเลี้ยงปลาตัวเองด้วย ค่ะเลี้ยงปลาตัวเองด้วย